หนาฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใด ถึงเวลากะ คือสิบ่แล้วพี่น้องคะเพราะว่าฝนดำ มาแล้วนี่ยายสากะ อัน บ่มักปานใดพี่น้องดำนาตากได้กินน้ำฝนก็คักเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางอื่นผ่านมาบ่ตกจักเทื่อยายสากะ ก็เงิดอยู่ได้ค่ะพี่น้องคะแต่ดำกันแล้วก็ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องไปเฮ็ดแข่งฝนดอกพี่น้องเอ้ย มันหนาวค่ะพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องคะ โอ้จังสิก็ลงไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะ ค่ะ หนาฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใด ถึงเวลาได้กินน้ำฝนก็คักเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางอื่นผ่านมาบ่ตกจักเทื่อยายสากะ ก็เงิดอยู่ได้ค่ะพี่น้องคะแต่ พี่น้องคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วยายสา ว่าสิลงไปดำนาดำกันแล้วก็ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องไปเฮ็ดแข่งฝนดอกพี่น้องเอ้ย มันหนาวค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วยายสา ว่าสิลงไปดำนาดำกันแล้วก็ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องไปเฮ็ดแข่งฝนดอกพี่น้องเอ้ย มันหนาวค่ะพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องคะ โอ้จังสิก็ลงไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะ ฝนค่ะพี่น้องคะเทิงหนาวเทิงลมค่ะพี่น้องคะ เอาไว้ให้เพิ่นเศร้าตก อันซ่าตัวนี้ก่อนพี่น้องไปค่ะ หน้ายายสาเนี่ย ตกมาบ่อยเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่ากะ อันรอบเป็นรอบๆค่ะพี่น้องคะ รอบแห้งรอบบ่แห้งค่ะพี่ สูงพี่น้องมันตกอยู่ทางหน้าเก็บหน้าให้มันแล้วอยู่กะ บ่ไหวแล้วพี่น้องแบบนี้สิคะบ่แล้วแล้วค่ะ นะ ดำเมือดอุ่นค่ะ กระตกธรรมดาค่ะพี่น้องคะ เย็นสดชื่นอีหลีค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดดำแล้ว สูงพี่น้องมันตกอยู่ทางนะคะ เอาตกมาซะคักๆซะ เฮ็ดข้าวอื่นเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะเดี๋ยวมันก็มาหาฮอดยายสาแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเสียงมาแล้วค่ะพี่น้องคะอื่นเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะเดี๋ยวมันก็มาหาฮอดยายสาแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเสียงมาแล้วค่ะพี่น้องคะอ๋อยายสาว่าเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าสิมาฮอดยายสาแล้วแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะหน้าเจ็บหน้าให้มันแล้วอยู่กะบ่ไหวแล้วพี่น้องแบบนี้สิคะบ่แล้วแล้วค่ะนะดำเมือดอุ่นค่ะอื่นเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะเดี๋ยวมันก็มาหาฮอดยายสาแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเสียงมาแล้วค่ะพี่น้องคะพี่น้องคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องฝนมาอีกแล้วยายสาว่าสิลงไปดำนาน้องแต่ว่ากระตกอันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่าหน้ายายสาเนาะค่ะเนาะมีเพื่อนผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าฝนบ่ไปหาเพิ่นหลายโดนแล้วว่าซั่นยายสาก็ว่าโอ้ยคือบ่ไปตกให้หมู่นั่นละหน้ายายสาเนี่ยตกมาบ่อยเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็อันรอบเป็นรอบๆค่ะพี่น้องคะรอบแห้งรอบบ่แห้งค่ะพี่สูงพี่น้องมันตกอยู่ทางบรรยากาศตรงหน้ายายสาลมแห้งขนาดค่ะพี่น้องแล้วลงไปบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องแบบนี้สิดำเมือดมาแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยว่าสิไปดำตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตกธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะเย็นสดชื่นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดดำแล้วตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะกะคือสิบ่แล้วพี่น้องคะเพราะว่าฝนดำมาแล้วนี่ยายสากะอันบ่มักปานใดพี่น้องดำหน้าตากหน้ายายสาเนาะค่ะเนาะมีเพื่อนผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าฝนบ่ไปหาเพิ่นหลายโดนแล้วว่าซั่นยายสาก็ว่าโอ้ยคือบ่ไปตกให้หมู่ในบรรยากาศตรงหน้ายายสาลมแห้งขนาดค่ะพี่น้องฝนค่ะพี่น้องคะเทิงหนาวเทิงลมค่ะพี่น้องคะเอาไว้ให้เพิ่นเศร้าตกอันซ่ากว่านี้ก่อนพี่น้องไปดำกันแล้วก็ได้แล้วค่ะพี่น้องคะบ่ต้องไปเฮ็ดแข่งฝนดอกพี่น้องเอ้ยมันหนาวค่ะพี่น้อง สูงพี่น้องมันตกอยู่ทางบรรยากาศ ตรงหน้ายายสาลมแห้งขนาดค่ะพี่น้อง กระตกธรรมดาค่ะพี่น้องคะ เย็นสดชื่นอีหลีค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดดำแล้ว สูงพี่น้องมันตกอยู่ทาง ตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศ ตรงหน้ายายสาลมแห้งขนาดค่ะพี่น้องค่ะ นอนเบิ่งเขาเขียวแล้วค่ะพี่น้องคะ แม่ยายน้องแต่ว่ากระตก อันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่า ตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ ได้กินน้ำฝนก็คักเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางอื่นผ่านมาบ่ตกจักเทื่อยายสากะ ก็เงือดอยู่ได้ค่ะพี่น้องคะแต่ ตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ สูงพี่น้องมันตกอยู่ทาง หน้ายายสาเนี่ย ตกมาบ่อยเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่ากะ อันรอบเป็นรอบๆค่ะพี่น้องคะ รอบแห้งรอบบ่แห้งค่ะพี่น้องยายสาว่าเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าสิมาฮอดยายสาแล้วแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะกระตกธรรมดาค่ะพี่น้องคะ เย็นสดชื่นอีหลีค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดดำแล้ว หน้ายายสาเนี่ย ตกมาบ่อยเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่ากะ อันรอบเป็นรอบๆค่ะพี่น้องคะ รอบแห้งรอบบ่แห้งค่ะพี่สาก็ว่าสิดำให้มันแล้ว มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาก็ว่าสิดำให้มันแล้ว มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่า ตกมาแห้งเลยพี่น้องเบิ่งฟังเสียงกำลังสิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ หน้าเจ็บหน้าให้มันแล้วอยู่กะ บ่ไหวแล้วพี่น้องแบบนี้สิคะบ่แล้วแล้วค่ะ นะ ดำเมือดอุ่นคือ หนาฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใด ถึงเวลาแต่ว่ากระตก อันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่าน้องแต่ว่ากระตก อันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่า ฝนค่ะพี่น้องคะเทิงหนาวเทิงลมค่ะพี่น้องคะ เอาไว้ให้เพิ่นเซาตก อันซ่ากว่านี้ก่อนพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ทุ่งนายายสาลมแฮงขนาดค่ะพี่น้อง นาเก็บนาให้มันแล้วอยู่กะ บ่ไหวแล้วพี่น้อง แบบนี้สิคะ บ่แล้วแล้วค่ะ นะ ดำมืดอุ่นค่ะ น้องแต่ว่ากะตก อันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ สำหรับ อ่า หน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใด ถึงเวลาหน้ายายสาเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าฝนบ่ไปหาเพิ่นหลายโดนแล้วว่าซั่น ยายสาก็ว่า โอ้ย คือบ่ไปตกให้หมู่แหน่เนาะ สูงพี่น้อง มันตกอยู่ทางอื่นเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะ เดี๋ยวมันก็มาหาฮอดยายสาแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเสียงมาแล้วค่ะพี่น้องคะ หน้ายายสาเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าฝนบ่ไปหาเพิ่น